ตอนที่ 17 บัวบูชาแทบสิ้นเรี่ยวแรง เกือบล้มลงบนโซฟาตัวยาว หากมือหล่อนไม่ได้ยันโซฟาไว้ หล่อนคงล้มไปแล้ว แข้งขามือไม้สั่นไปทั้งตัว จากบทรัดร้อนแรงที่ถาโถมใส่หล่อน โดยปราศจากความรักใคร่ หญิงสาวได้แต่สะท้านในอก หล่อนเป็นเพียงผู้หญิงที่เขาไว้รองรับอารมณ์ทางเพศเพียงเท่านั้น เรือนร่างกำยำถอดถอนความเป็นชาย ออกจากเรือนร่างบานแสนสวยยังอ้อยอิง อยากบำเรอสวาทประทับตีตาทุกตารางนิ้ว บนเรือนกายสาว ให้หล่อนรู้ว่าเขาเป็นเจ้าของหล่อน แต่เขาต้องตัดใจออกห่างกายสาว เมื่อหญิงสาวเอ่ยปากไล่ด้วยน้ำเสียงเครือ ออกไปจากร่างกายฉันได้แล้ว ฉันไม่อยากอยู่ใกล้ผู้ชายถ่อยเถื่อนอย่างคุณ น้ำเสียงเจ็บใจชอกช้ำที่ถูกกระทำย่ำยีไร้ศักดิ์ศรี ทั้งยังละอายที่ร่างกายหล่อนพ่ายแพ้ต่อบทรักของคนมากประสบการณ์ ยินยอมพร้อมใจไปกับเขาทุกครั้ง ไม่ต้องไล่ฉันหรอกลูกชุบ ฉันเองก็ไม่ได้พิศวาสเธอนักหรอก แค่อยากสั่งสอนให้เธอรู้เสียบ้าง ว่าอย่าว่าคนอย่างฉันเป็นหมาบ้า ไม่อย่างนั้นเธอจะโดนลงโทษแบบนี้อีก เขายักคิ้วขึ้นข้างหนึ่ง ดวงตาคู่สวยสั่นสะท้าน หันมองชายหนุ่ม น้ำตาปริ่มออกมาจากขอบตา ยากจะควบคุม แต่หล่อนพยายามฝืนกั้นไว้ไม่ร้องไห้ต่อหน้าเขา หล่อนไม่อยากเผยความอ่อนแอให้ชายหนุ่มสมเพช ม่านตาคมสีเร่า เห็นน้ำใสบดบังดวงตาหวาน ทำให้ใจแกร่งของมาโคสถานวูบ ลึกลงไปในจิตใจที่แข็งกระด้างเย็นชา เขาสงสารหล่อนจับใจ หากแต่ต้องตีสีหน้าเย็นชา ไม่สนใจรอยน้ำตาของหล่อน ด้วยคิดว่าบัวบูชาอาจจะแกล้งตีหน้าเศร้า เพื่อเรียกร้องความเห็นใจจากเขาอยู่ก็เป็นได้ มาโคเลือกที่จะหันหลังให้หล่อน ไม่กล้าสบสายตาคู่สวยที่แสดงรอยมองเศร้าชัดเจน เขากลัวว่าหัวใจตัวเองจะหวั่นไหว เอื้อมมือไปเช็ดน้ำตาให้หล่อน ต้องแข็งใจไม่หันมองหน้าหล่อนอีก แกล้งตีเสียงขรึมออกคำสั่งกับหล่อนอีกครั้ง รีบๆแต่งตัวให้เรียบร้อย แล้วไม่ต้องมาทำสีหน้าเศร้าแบบนี้ ฉันไม่สงสารผู้หญิงที่ชอบใช้น้ำตา เรียกร้องความสนใจหรอกจำไว้ กล่าวจบก็รีบย่างฝ่าเท้าออกไป ไม่หันมองดวงหน้าหวานที่ปล่อยน้ำตาให้รินรดสองแก้มเนืองเป็นทางยาว ชอกช้ำเหลือเกินที่ถูกชายหนุ่มปนเปื้ออารมณ์พิศวาสโดยปราศจากความรัก บัวบูชานั่งลงกับพื้นห้อง เจ็บแสบไปทั้งร่างกาย หลังผ่านบทรัดร้อนแรง แข้งขาของหล่อนอ่อนปวกเปียก ไร้ซึ่งเรี่ยวแรง มือน้อยปาดน้ำตาทิ้ง รีบแต่งตัวออกจากห้องรับแขก ไม่อยากให้ใครมาเห็นสภาพที่น่าอดสู เรียวขาเล็กเร่งฝ่าเท้าอย่างรวดเร็ว แต่ความเจ็บแสบที่วิ่งปราดจากกลางลำตัวความเป็นหญิง บอบช้ำ ทำให้หล่อนเดินแต่ละก้าว ราวมีเข็มนับพันทิ่มแทง ทุกรอยเท้าที่ก้าวเดิน พรวดีทอดสายตาสีเข้ม ที่เคลือบไปด้วยความริษยา เมื่อเห็นมาโคเดินออกจากห้องรับแขก หลังจากที่เขาลากบัวบูชาเข้าไปในห้องนั้น แล้วลงล็อกอย่างแน่นหนา ทำให้หล่อนรู้อย่างอัตโนมัติว่าคนสองคนกำลังเล่นบทสวาทเพลิดเพลิน เหยียบย่ำหัวใจดวงน้อยของหล่อน แทบแตกสลายไม่มีชิ้นดี พี่มาโค ทำไมพี่ต้องมีอะไรกับผู้หญิงคนอื่นด้วย ทำไมพี่ไม่มองผู้หญิงที่อยู่ข้างๆพี่มาตลอด น้ำเสียงตัดพ้อยามมองมาโคเดินออกจากประตูห้อง ผู้ชายที่หล่อนหลงรักมาตั้งแต่ยังไม่แตกเนื้อสาว แต่เขามองหล่อนเป็นเพียงน้องสาว น้องสาวที่ไม่มีวันได้เคียงคู่พี่ชาย ไม่มีวันได้รับความรักฉันคนรัก ฝ่ามือกำเข้าหากันแน่น เล็บมือจิกลงเนื้อกายเนื้อสาวเป็นรอย แต่หล่อนไม่รู้สึกเจ็บปวด ความเจ็บปวดของหล่อนตกตะกอนอยู่ในหัวใจ จนกัดกร่อนก้อนเนื้อข้างซ้ายแทบไม่เหลือชิ้นดี หล่อนรู้อย่างเดียวว่าหล่อนจะไม่ยอมยกผู้ชายที่หล่อนหมายปองให้ใครทั้งนั้น แม้หล่อนจะไม่มีวันได้เคียงคู่ก็ตาม พันดวงตาสีเข้มวาวโรจน์ด้วยความเกลียดชัง เห็นบัวบูชาเดินออกมาจากห้องอีกคน ขาของหล่อนก้าวเดินอย่างทุลักทุเล พรวดีสังเกตใบหน้าซีดเซียว ไรผมเปียกชื้น เสมือนเพิ่งผ่านบทรักมาหมาดๆ ทำเอาพรวดีปิดปาก เหยียดไม่พอใจ ผสานความอิจฉา อยากจะกระโจนเข้าไปอาละวาดหญิงสาวร่างเล็ก ที่ไม่รู้อีโหน่อีเหน่ด้วยเสียเดี๋ยวนี้ หล่อนสูดลมหายใจเข้าปอดเฮือกใหญ่ บังคับอารมณ์ที่คุกรุ่น เก็บกดเอาไว้ให้ลึกสุดใจ ไม่เผยธาตุแท้ให้ใครรู้ แล้วรีบก้าวเรียวขาตามร่างเล็กที่กำลังเดินขึ้นชั้นสองของบ้าน ลูกชุบจ๊ะ ฉันตามหาเธอตั้งนาน ไปไหนมา คือ ลูกชุบคุยกับคุณมาโคอยู่ในห้องรับแขกค่ะ ดวงหน้าหวานรูปสายตาลงต่ำ อับอาย ไม่กล้าพูดความจริงว่าหล่อนถูกมาโคปนสวาท อ๋อ เหรอ ฉันตามหาเธอตั้งนาน มีเรื่องจะบอกสักหน่อย ไม่รู้ว่าเธออยากจะรู้หรือเปล่า พรวดีพูดกำกวม สีหน้าแสร้งลำบากใจ เพื่อเรียกร้องความสนใจจากบัวบูชา มีอะไรหรือเปล่าคะคุณคุกกี้ ถ้ามีอะไรเกี่ยวกับลูกชุบ ก็บอกมาเถอะค่ะ ลูกชุบสัญญาว่าจะไม่บอกใคร ก็เรื่องพี่เจสันนะสิ เขาฝากฉันมาบอกว่าให้อยู่ห่างๆจากพี่มาโค เขากลัวว่า ทิ้งเสียงเล็กน้อยส่งสายตาลำบากใจที่จะเอ่ย แต่บัวบูชาก็คะยั้นคะยอให้หญิงสาวพูดจนจบ พี่เจสันเป็นห่วงเธอ เลยฝากฉันมาบอกว่าให้อยู่ห่างจากพี่มาโคไว้ เพราะพี่มาโคอาจจะทำร้ายเธอ ทำร้ายเธอแบบนั้นน่ะ เพื่อแก้แค้นพี่เจสัน พี่เจสันยังบอกอีกนะ ว่าให้เธอระวังตัวไว้ ถ้าพี่มาโคทำอะไรกับเธอ เขาทำด้วยอารมณ์โกรธเกลียดชัง ไม่ได้มีความรักให้เธอสักนิด เพราะความรักของพี่มาโคตายไปพร้อมกับคนรักเก่าของพี่มาโคแล้ว พรวดีแต่งเรื่องปั้นน้ำเป็นตัว ให้บัวบูชาฟัง ริมฝีปากเคลือบสีสดรอบยิ้มสาใจ ยามเห็นใบหน้าบัวบูชาเจือนลง เธอระวังตัวไว้หน่อยแล้วกันนะลูกชุบ ฉันเป็นห่วงเธอ ไม่ต่างจากพี่เจสันหรอก พรวดีเอื้อมมือไปกุมมือของบัวบูชาไว้ หล่อนปาดน้ำตาที่ไหลหยดควบคุมไม่ได้ หล่อนเป็นแค่ผู้หญิงที่ไว้บำเรอเส้นความชินชันงั้นหรือ ช่างน่าสมเพชจริง ขอบคุณค่ะคุณคุกกี้ ลูกชุบจะระวังตัวให้มากขึ้น ทำไมเธอไม่ลองชวนพี่มาโค ออกไปช้อปปิ้งเพื่อซื้อเสื้อผ้าใหม่ล่ะ เช่นที่ อเวนูเดซองเซลิเซ่ ถนนสำหรับการช้อปปิ้ง ที่นั่นน่ะ คนเยอะพลุนพล่านไปหมด บางทีเธออาจจะหาทางออกไปจากที่นี่ก็ได้นะ พรวดีทิ้งเสียงแฝงความหมายบางอย่าง ทำให้บัวบูชาได้คิดว่า หากหล่อนออกไปจากบ้านหลังนี้ได้ หล่อนก็มีโอกาสที่จะหนีมากขึ้น ขอบคุณมากค่ะคุณคุกกี้ ขอบคุณมาก บัวบูชาพูดจากใจ แต่พรวดีกลับตีสีหน้าเรียบ ตอบเสียงหล่อนด้วยน้ำเสียงแบบของไปที ฉันไม่ได้บอกให้เธอหนีนะลูกชุบ ถ้าพี่มาโครู้ จำไว้ว่าไม่เกี่ยวกับฉัน หล่อนกล่าวอย่างเอาตัวรอด และรีบไล่บัวบูชาขึ้นไปพักผ่อน หล่อนไม่อยากให้ใครมาเห็น ว่าหล่อนยืนคุยกับบัวบูชาเพียง2 ต่อ 2เป็นเวลานาน เพราะหากบัวบูชาหนีรอด คนที่น่าสงสัยที่สุดก็คือหล่อน ตกค่ำคืน ยามตะวันรารับจากท้องฟ้า บัวบูชานั่งอยู่ริมระเบียง ชมแสงดาวที่แผ่กระจาย จนท้องฟ้าสว่างไสวไปทั่ว นึกอิจฉาดวงดาวที่สามารถลอยอยู่บนท้องฟ้าได้อย่างอิสระ ไม่เหมือนกับหล่อน ไม่มีแม้สิทธิ์ที่จะอุทธรณ์ร้องประท้วงให้ใครเห็นใจ ยืนดูดาวหรือยืนคิดถึงไอ้เจสันอยู่ เสียงห่ามเหมือนมะนาวไร้น้ำเอ่ยขึ้น เมื่อเปิดประตูห้องแล้วพบหญิงสาวยืนนิ่งอยู่ริมระเบียง ฉันกำลังดูดาวค่ะ อิจฉาดวงดาวจังที่ลอยบนท้องฟ้าได้อย่างอิสระ ส่วนตัวฉันต้องอยู่ในบ้านคุณ ไม่ได้ออกไปไหนเลย แล้วเธออยากไปไหนล่ะ อยากกลับไปหาเจสันหรือไง เสียงของมาโคเดือดดาลตามประสาคนห่วงของ ไม่อยากให้หล่อนเจอกับเจสันอีก หญิงสาวต้องระงับอารมณ์เอาไว้ หล่อนต้องขอให้มาโคพาหล่อนไปช้อปปิ้งให้ได้ เพราะนั่นเป็นหนทางเดียวที่จะทำให้หล่อนหนีจากเขาได้ ถึงเสี่ยงแต่หล่อนก็พร้อมทำ เปล่าค่ะ ลูกชุบไม่ได้อยากออกไปหาเจสัน ลูกชุบแค่อยากออกไปเดินซื้อของช้อปปิ้ง เหมือนผู้หญิงคนอื่นบ้างก็เท่านั้น บัวบูชารุบสายตาลงต่ำ ไม่ยอมสบสายตาคมกริบของชายหนุ่ม ด้วยกลัวว่าเขาจะรู้ว่าหล่อนโกหก มาโคเงียบไปสักพัก ม่านตาของเขาจ้องหน้าบัวบูชาจับผิด เขาย่างฝ่าเท้าประชิดตัวหล่อนที่ยืนนิ่งริมระเบียง ผมยาวของหล่อนปลิวไสวตามแรงของลมที่พัดอ่อน ส่งผลให้เขาได้กลิ่นหอมฉุยจากเรือนผม อดใจไม่ไหว เอื้อมฝ่ามือไปจับปลอยผมที่ตกลงมา แล้วทัดใบหูน้อย จ้องดวงหน้าหวานรุ่มหลง ใบหน้าของหล่อนซีดเซียว รูปร่างก็ผอมกว่าก่อนที่เขาเคยเจอหล่อนสมัยอยู่เมืองไทย เขานึกเห็นใจหล่อน บางทีเขาอาจจะทำร้ายหล่อนมากเกินไป ความรู้สึกผิดตีตื้นขึ้นมา หากพาหล่อนออกไปเดินช้อปปิ้ง ทำให้หล่อนมีชีวิตชีวามากขึ้น เขาก็ควรทำไม่ใช่หรอ เธออยากไปช้อปปิ้งจริงๆหรือลูกชุบ ค่ะ ฉันอยากไปเดินเลือกซื้อเสื้อผ้าของใช้ส่วนตัวบ้าง ฉันจำไม่ได้แล้วว่าไปช้อปปิ้งครั้งสุดท้ายเมื่อไหร่ ดวงตาคู่สวยส่งสายตาอ้อนวอนให้มาโคยินยอมพาหล่อนออกไปข้างนอกบ้าน ถ้าคืนนี้ทำตัวดีๆ พรุ่งนี้ฉันจะพาเธอไปเที่ยว เธอจะได้ซื้อเสื้อผ้าอย่างที่เธออยากได้ดีไหม ดีค่ะ ขอบคุณมากเลยนะคะ หญิงสาวยิ้มกว้าง รอยยิ้มของหล่อนทำเอามาโคอดใจไม่ไหว มือใหญ่จับคางเล็ก และโน้มใบหน้า หมายจะฉกริมฝีปากจูบปากอวบอิ่ม แต่บัวบูชาเบี่ยงหน้าหนี ทำเอามาโคต้องยกเรื่องเที่ยวขึ้นมาขู่อ้าง ถ้าเธอไม่ยอมให้ฉันจูบ พรุ่งนี้ฉันไม่พาเธอไปเที่ยว บัวบูชารีบหันหน้ากลับมา ใบหน้าหล่อเข้มที่โน้มตัวลงมาประทับรอยจูบบนกีบปากสวยทันที หล่อนไม่กล้าปฏิเสธมาโค ด้วยกลัวว่าเขาจะเปลี่ยนใจ ไม่ยอมพาหล่อนออกไปช้อปปิ้ง ริมฝีปากเรียวประทับลงบนกีบปากนุ่มอ่อนโยน แทะเล็มริมฝีปากน้อยทีละนิดละนิด สอดแทรกเรียวลิ้นร้อนเก็บเกี่ยวความหอมหวานในโพรงปากอุ่น ทั้งยังส่งลิ้นร้อนเกี่ยวกวัดพันลิ้นเล็กเอาไว้ ดูดดึงลิ้นหวานฉ่ำของหล่อนอย่างเพลิดเพลิน ฝ่ามือใหญ่รูปไล้ไปยันแผ่นหลังบอบบาง และหยุดอยู่ที่ปั้นท้ายกลมมน บัวบูชาสะดุ้งเมื่อรู้ว่าเขาต้องการอะไรจากเรือนร่างของหล่อน หญิงสาวค่อยๆถอนเรียวปากหล่อนออกจากปากร้อนของเขา เอ่ยคำพูดนุ่มนวลบ่ายเบี่ยง หมายให้มาโคใจอ่อน ไม่ทำอะไรกับเรือนร่างสาวของหล่อน คุณมาโคคะ วันนี้ลูกชุบเจ็บไปทั้งตัวแล้ว คุณมาโคคงไม่ ดวงหน้าหวานก้มหน้างุดกระดากอาย ที่จะพูดถึงความสัมพันธ์ระหว่างเขากับหล่อน แม้จะเจ็บช้ำน้ำใจที่ถูกย่ำยีศักดิ์ศรี แต่หล่อนก็ยังต้องฝืนเอ่ยวาจาอ่อนหวาน ไม่เช่นนั้นมาโคอาจจะไม่พอใจหล่อน มาโคหัวเราะในลำคอ ยามเห็นใบหน้าหวานแดงซ่าน ฉันไม่ทำอะไรหรอกนาฉันรู้ว่าเธอเหนื่อยมาทั้งวันแล้ว ถึงแม้ใจจริงอยากจะทำก็เถอะ เขาส่งสายตากลุ่มกลิ่มแฝงความใน เขาไม่เคยรู้จักพอกับการชื่นชมเรือนร่างงามของบัวบูชาสักนิด ยิ่งอยู่ใกล้ ยิ่งรู้สึกร้อนรุ่มโหยหา เรือนกายสาว อยากแนบชิดตลอดเวลา คุณมาโคคะ ไปอาบน้ำเถอะค่ะ ลูกชุบอยากพักผ่อนแล้ว พรุ่งนี้เราจะได้เตรียมตัวไปเที่ยวกันนะคะ น้ำเสียงหวานพริ้งทำเอามาโคยิ้มอย่างไม่รู้ตัว จมูกโด่งกดฝังลงบนหน้าผากมน ระผาจากร่างเล็กอ้อยอิง ทำตามที่หญิงสาวบอกอย่างโดยดี เขาเองก็ไม่รู้ตัวสักนิด ว่าเหตุใดถึงยอมทำตามหล่อนอย่างว่าง่าย เพียงแค่ได้ยินน้ำเสียงหวานๆของหล่อน แววตาใสแจ๋วที่จ้องมองเขา ทำให้ชายหนุ่มไม่กล้าปฏิเสธ สิ่งที่หล่อนร้องขอแม้แต่น้อย รับหลังเมื่อเรือนร่างใหญ่เข้าห้องน้ำไป บัวบูชาขี้ยิ้มดีใจ พรุ่งนี้หล่อนจะได้ไปถนนสายแห่งการช้อปปิ้ง ที่นั่นมีร้านสรรพสินค้าและผู้คนพลุกพล่าน อาจทำให้หล่อนมีหนทางหนี เสียงเล็กพึมพำอ้อนวอน สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่หล่อนนับถือ ขอให้พรุ่งนี้หล่อนมีโอกาสรอดออกไปจากคฤหาสน์หลังงามเสียที จะได้ไม่ต้องอยู่กับผู้ชายที่ต้องการเพียงเสพเรือนร่างงามของหล่อน โดยไร้ซึ่งความรักต่อกัน จบตอน